ขอสวัสดีชาวหาดวอนทุกท่านนะคะ ที่จริงแล้วมองหาดวอนสวยทุกคนเลยแต่มองไปมองมาทำไมสวยน้อยกว่าเราไม่รู้เนี่ย อ๋อชื่อนงรักสังทองค่ะ
แจ๋วแวบนี่นี่ก็โหเหลือแฟนคลับเนี่ย
เรียกคะแนนก่อนเลยนะ อ่ะแล้วมาคนนี้คงจะเด่นที่สุดในบนเวทีแห่งนี้แหละนะครับอ่ะขอชื่อเธอหน่อยจ้าชื่ออะไรครับ
ผมป้อมวิเชียรค่ะ
สมพงษ์ป้อมวิเชียร โอ้โหเด่นจริงๆนะฮะอ่ะฟังแล้วอ่ะต่อไปครับคนนี้ แม่ มองหน้าแล้วลูกสาวก็สวยเช่นเดียวกันนะเนี่ยอ่ะ
โอ้โหคนไหนครับคุณวันชัยผมอยู่ใกล้ๆด้วย
นี่คนนี้ฮะคนนี้อ่ะขอฟังเสียงหน่อยครับ
ฉันชื่อบุญช่วยโชคกว่าพระค่ะ
บ้านอยู่ที่ไหนครับ
อยู่หาดวอนค่ะ
อ้าว
อยู่หาดวอนนี่เอง
หาดวอนอยู่ตรงไหนครับเนี่ย
ซอยสิบแปดค่ะ
ซอยสิบแปดซอยลงเหล็กใช่ไหมบ้านอยู่ตรงไหนเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปสำรวจว่าไฟหน้าบ้านติดหรือเปล่าไฟฟ้าหน้าบ้านดับไหมเดี๋ยวถ้าไม่ดับบอกประธานชุมชนนะ
อ๋อ อืม
จะไปดูแลให้
มินี่มิหน้าเราทิติถึงได้รับความไว้วางใจให้เป็นประธานอสมดูแลลูกบ้านดีอย่างนี้เองและคนนี้แหละครับหน้าตาเธออย่างนี้ฟังเสียงเธอดีกว่าครับ
ลูกสาวสวยนะ ครับ ครับ ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อดารณีบุญพนาวงศ์นะคะ อายุ สี่สิบหก ปี ไม่สนิทเลยค่ะ อยู่หาดวอนนภาแท้ๆเลยค่ะ
โอ้โห
ทิติ
นี่ยืนยันการันตีเลยว่าไม่สนิท
เสียงดังฟังชัดด้วยผมเชื่อครับว่าเราปลอดภัย
ใช่ ครับ ครับผมก็เชื่อ
อ่ะและคนแรกและคนสุดท้ายที่จะได้ฟังเสียงเธอในวันนี้ครับชุดเธอเขากินใจแล้วอ่ะฟังเสียงเธอครับ
ค่ะดิฉันระวีพลอยค่ะรถเบิกบานค่ะอายุ สี่สิบแปด ปีค่ะไม่สนิทค่ะก็ยังจะหาอยู่นะคะ
โอ้โหยังหาอยู่นะ
หนองวนค่ะ
อะ อยู่ที่ไหนครับ อยู่หนองมน
ครับ
ฮะอยู่หนองมนนี่เอง
ตรงไปตรงมานะครับ
ฮะ ฮะหาดวอนหนองมนก็ไม่ห่างกันนะ
นะ ก็ให้
ตรงไปตรงมายังหาอยู่
ตรงไปตรงมายังหาอยู่แต่
ครับยังหาอยู่
แต่แต่แต่น่าจะเลือกเป็นพิเศษนะ ผมว่านี่ตั้งกฎไว้เยอะเกินไปหรือเปล่าไม่รู้
ครับ
ขนจมูกอะไรนี่ต้องนับเส้นด้วยนะคนที่จะมาจีบใช่ <laughs> อ่ะ
ครับ ครับใช่ใช่ เพราะเคยผ่านประสบการณ์มาแล้ว
ทิติ เดี๋ยวคำถาม
ครับ
อ่า
คำถามเออคำถามคุณโอ๊ตจดอยู่
อ้าวมาแล้วครับผู้ที่ เขียนคำถามยิงคำถามมานะฮะโดยคณะกรรมการของเรา อ่า มิตรรักแฟนรำวงก็อดใจรออีกสักครู่นะครับ เดี๋ยวหลังจากประกวดเราจะให้คุณคุณได้สนุกกันอย่างเต็มที่ครับ
ครับ คณะกรรมการของเรานะครับได้ยิงคำถามขึ้นมาเดี๋ยวให้ แม่ไม้นะครับแต่ละท่าน
จับเลยครับว่าจะ
จับขึ้นมาว่าคำถามไหนเอ่อคนแรกเลยนะครับ
โดนคำถามไหน ครับคนแรกครับจับคำถามขึ้นมา ผมขออ่านให้นะฮะ ครับคุณ ระวีพลอยโรดเบิกบานครับไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะเธอรับประกันได้ คำถามที่ทางคณะกรรมการอยากจะทราบนะครับว่า ถ้าหากมีคนมาจีบเอาละ อยากเป็นม่ายต่อหรืออยากแต่งงานและให้เหตุผลด้วยนะครับเพราะอะไรนะครับคำถามอย่างนี้นะฮะถ้ามีคนมาจีบ แล้ว อยากเป็นม่ายต่อหรืออยากแต่งงานนะครับและให้เหตุผลด้วยอ่าเชิญครับ
อยากแต่งค่ะ
ครับเพราะอะไรเอ่ย
ก็เป็นม่ายมานานแล้วค่ะแปดแปดปีแล้วค่ะ
เป็นม่ายมานานมีเหลือพ่วงไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเลย โอ้โห ติตี
ดูแล้วพิธีกรจะเสียงกระเสาเหลือเกิน
อ่ะ แล้ว สี่สิบแปดปีเองใช่ไหมฮะคณะกรรมการจดไว้นะครับเธอบอกว่าอยากจะมีครับจากใจเลยแล้วก็เพราะว่าเพราะว่าอะไรนะเมื่อกี้เพราะอะไรนะเหตุผล
ก็อยากแต่งค่ะ
โอ้อยากแต่งนะฮะเพราะอยู่คนเดียวเหงาเนาะ
ค่ะ
ครับใช่ฮะคนเราเกิดมาต้องมีคู่นะครับคณะกรรมการครับก็ทราบแล้วอ่ะคนที่สองที่ตีครับ เออ อ่ะเดี๋ยวรับไมค์ไปก่อนครับคนที่สองครับคือคุณเอ๋นะฮะชื่อจริงยังไม่ทราบนะครับ คำถามที่จะถามแม่ไม้เอ๋นะครับคือคำถามอย่างนี้ครับว่า ท่านเห็นด้วยอ่ะท่านอยากเห็นงานวันไหลหาดวอนมีอะไรเป็นพิเศษในปีหน้าครับปีนี้สนุกสนานอย่างนี้ปีหน้าคุณเอ๋อยากจะให้มีอะไรเป็นพิเศษครับ
ค่ะ ขอขอบคุณเจ้าของคำถามนะคะ ก็ที่จัดมาทุกปีก็ดีแล้ว ปีนี้ก็นับว่าดีที่สุด ปีหน้า ก็อยากให้ประกวดมากๆอีกค่ะ จะได้ขึ้นอีก
อ้าวแล้วถ้าเจอคนรู้ใจกลางปีนี้ล่ะมันมันจะไม่ไม่ไม่แล้วนะปีหน้า <laughs> ครับคณะกรรมการครับเธอบอกว่าปีนี้ ก็ดีแล้วปีหน้าถ้าหากจัดอีกก็อยากให้คงการประกวดแม่ไม้อย่างนี้อีกผมคิดว่าจะจัดให้นะครับยังไงถ้าเจอกลางปีก็อย่าไปเลิกปลายปีนะเพื่อจะมาประกวดนะฮะถ้าเจอแล้วก็เจอเลยนะ คนต่อไป ฝากอันนี้หน่อยครับคนต่อไปนี่นะครับ จะเป็นสาวใหญ่นิดนึงนะฮะประสบการณ์จะสูงแล้วเนาะอ่ะ คุณคนนี้นะครับได้รับคำถามจากคณะ กรรมการนะครับว่าฟังให้ดีนะครับ ถ้าคุณได้รางวัลแม่ไม้ คุณจะเอาเงินไปทำอะไรในชีวิตแม่ไม้ อ่ะใกล้ๆนะฮะ
เอาไปทำบุญค่ะ
ไปทำบุญอย่างเดียวเหรอครับเอาถ้าได้เป็นล้านทำบุญหมดเลยเหรอ โอเลี้ยงตัวเองด้วยนะครับคณะกรรมการครับเธอบอกว่าถ้าได้รางวัลนะครับได้รางวัลชนะเลิศเธอจะเอาเงินไปทำบุญแต่ถ้าหากได้สักล้านหนึ่งจะไว้เลี้ยงตัวเองด้วย
ครับก็ทำบุญสักหมื่นเดียวพอ
เปิดไมค์ตัวนี้หน่อยครับเพราะแม่ไม้ของเราไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเสียงไม่ค่อยมี <laughs> ไมค์ไมค์ลอยตัวสีฟ้า อ่ะเอาละครับคำถามที่เธอจับขึ้นมามีข้อความว่าอย่างนี้นะครับคิดว่าแม่ไม้จะสร้างประโยชน์อะไรให้กับชุมชนได้บ้างครับ เป็นไม้นี่ไม่ใช่ว่าไม่มีความสามารถนะเธอจะทำอะไรให้กับชุมชนได้บ้างครับ ทำทุกๆอย่างยกเว้นแย่งแฟนชาวบ้านนะ โอ้นะ <laughs> ครับเธอบอกว่าทำได้ทุกอย่างครับที่ทางชุมชนต้องการให้เธอช่วยนะครับเอาละคำถามก็ชัดนะฮะคำตอบก็ชัดต่อไปครับไม้บุญยังครับ ไม้ที่เข้มแข็งครับหลังจากพ่อบ้านจากไปก่อนเวลาสมควรทั้งที่อยู่ในวัยมันนะแต่ต้องจากไปก่อนโอ้โหนะครับไม่แน่นอนนะคนเราเอาละแม่ไม้บุญยังได้รับคำถามอย่างนี้ครับว่าการเป็นแม่ไม้ดีอย่างไรครับคงจะพอรู้คำตอบแล้วเนาะ
มีก็ดีไม่มีก็สบายใจ
อ่ะ
จะไปไหนก็ได้เพื่อประชาชนเขาต้องการ ช่วยประชาชน
ครับ
ในชุมชน
ครับ
ได้สบายมาก
ครับไปไหนไปได้ไม่ต้องขออนุญาตใคร
ไม่ต้องไปขออนุญาต
ครับกลับดึกดึกดื่นๆก็ได้
ได้
โอ
แต่ไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับคนอื่น
้ โอ้โหทราบครับเพราะว่าอยู่มาหลายปีแล้วเราไม่ได้ข่าวเฉาเลยนะครับไม่รู้ว่าไปเป็นมือที่สามเลยก็เอาละครับคำตอบของเธอก็อย่างที่ฟังแล้วนะฮะ คือได้ช่วยเหลือสังคม
ไม่ ไม่รู้คนนี้
คนนี้
แม่แกผมชอบใจจริงเนี่ยแก
ครับ
ไม่ใช่ แกโบราณจริงๆอ่ะ
สไตล์แก
สไตล์คนโบราณจริงๆ
ครับ
นะ
และเป็นคนใจบุญด้วยนะครับอืม
ครับ เมื่อกี้ทำก๋วยเตี๋ยวไก่เลี้ยงเขา
ครับ
ฮะไม่ใช่เลี้ยงเหมาเข้ามานะ
อ๋อ อ่ะ
อ๋อ
จับคำถามจากคณะกรรมการขึ้นมาเลยครับ และคำถามที่เธอจับมาได้นะครับถามว่าอย่างนี้นะครับ คุณคิดว่าการประกวดแม่ไม้ครั้งนี้ได้อะไรบ้างจากการประกวดครับ
การประกวดแม่ไม้ครั้งนี้ ได้ดีที่สุดเลย ที่ผู้ชายทุกคนได้มองเรา
โอ้โหเธอตอบอย่างไม่อายเลยนะครับ แม่ เอาต่อต่อต่ออยากฟังยังไม่จบ
ไม่จบใช่ไหม
อ่ะ
ปีหน้าอยากให้มีประกวดพ่อไม้อะค่ะ
ฮะ นี่
กับแม่ไม้อะค่ะ
อยากประกวดพ่อไม้
ค่ะ
อยากดูพ่อไม้บ้าง
เพราะว่าตอนนี้พ่อไม้กำลังมองเรา
อ่า
แล้วเราจะได้มองพ่อไม้
อ๋ออ่ะแล้วสมมติว่าถ้าพ่อไม้มองแล้วถูกใจมาขอแต่งงานนี้จะโอเคหรือเปล่า
ไม่ค่ะ
ยังเหรอ
เพราะว่ามองมาแล้วยังไม่มีใครหลอก
ยังไม่ใช่
เท่าสามีเก่าเลยค่ะ
จะเอาเหมือนณเดชน์เลยเหรอโอ้โห โอ้โห ป่านนี้เขาเกิดใหม่หรือยังไม่รู้ ยังอะเนาะ
คงยังอะค่ะคงรออยู่
เหรอเสียใจไหมว่าตอนอยู่เขาอยากจะไปที่ชอบที่ชอบให้เขาไปบ้างหรือเปล่า
ก็บอกค่ะเพราะว่า
เหรอ
ไปได้แต่อย่าเพิ่งไปเกิดนะรอก่อน
อ๋อ
เพราะว่าแฟนเรารออย่างนี้หายากมาก
อ่ะอย่างนั้นก็รอต่อไปครับคำถามของเธอก็ตอบชัดเจน
ผมว่า ผมว่าป่านนี้กระดูกในโกศนะดิ้นกุกกักแล้วเนี่ย
เกิดชาติหน้าฉันใดจะได้เจอกันอีกหรือเปล่า อ่ะคุณพี่ เสื้อสีสดใสจับคำถามขึ้นมาครับอย่างนี้นะครับฟังฮะ ถ้าท่านได้เป็น เทพี ท่านจะนำรางวัลไปทำอะไร
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับเอาใกล้ๆปากนิดนึง
ถ้าได้เป็นเทพีก็เอาเงินไปทำบุญบ้างเลี้ยงไว้เลี้ยงตัวเองบ้างค่ะ
โอ้โหทำบุญอันดับแรกเลยนะครับโอ้อนุโมทนาด้วยนะครับคุณพี่ครับอ่ะชัดเลยนะครับอยากจะเอาเงินไปทำบุญอันดับแรกครับ และแม่ไม้นางรำของเรานะครับจับคำถาม เขาบอกว่าในกรณีที่ท่านต้องย้ายไปอยู่ชายแดน คงจะเป็นสามจังหวัดภาคใต้นะฮะชายแดนโอ้ยหวานเลยใช่ไหม โจรหล่อๆเสร็จเราแน่นอนนะฮะ ท่านอยากไปอยู่ในจังหวัดใดและเพราะอะไรจังหวัดชายแดนนะครับอยากจะไปอยู่จังหวัดไหนครับ
จะจะขนนางรำของเราไปสมัยโกลกหมดเลย
ไปสุไหโกลกเหรอ ยังไม่ถึงชายแดนอะ
ไปนราธิวาสดีกว่ามั้ง
เอา ไปยะลาปัตตานีดีกว่าเพราะที่นั่นตื่นเต้นด้วย <laughs> ไปสุไหโกลกนะฮะอ่ะและเพราะอะไรฮะเพราะอะไรถึงอยากไปที่นั่น
ไม่เราเป็นอสมด้วยเราก็ไปช่วยทำนี่เขาเป็นบาดเจ็บมาเราก็ไปช่วยกันรักษา
โอ้แม่ไม้มีจิตอาสาด้วย
เรื่องใช่เป็นอสม
ครับ
นะเราก็ไปช่วยเขาทำแบบเขาบาดเจ็บมาเราก็ช่วยเขารักษาดูแลบาดแผลทำบาดแผลให้เขา
แล้วไม่กลัวอันตรายเหรอ
ไม่กลัว
โอ้โหไม่กลัวคิดว่าคงเจอเจอทหารปืนใหญ่ๆสักคนนะอ่ะ <laughs> อ่ะและคนสุดท้ายครับคนสุดท้ายเธอล้วงคำถามขึ้นมา คำถามที่เธอได้นะครับระหว่างวัดกับเทค วัดกับเทคนะเทคที่เขาไปดิ้นยึกยักยึกยักกันนี่นะ แม่ไม้จะเลือกเที่ยวที่ไหนเที่ยวที่ไหนเที่ยวที่อะไร และเอาเอาใหม่เอาใหม่ระหว่างวัดกับเทคแม่ไม้จะเลือกเที่ยวอะไรและ เหตุผลเพราะอะไรครับสองอย่างวัดกับเทคครับ
หนูหนูพูดถึงเทคก่อน
อ่ะหนูพูดถึงเทคก่อนนะ
เทคหนูเคยเที่ยวแล้วมันเบื่อแล้วอ่ะ
เบื่อแล้วเพราะอะไรถึงเบื่อครับ
ก็มันเหม็นบุหรี่
เหม็นบุหรี่
ค่ะ
โอ้ยเธอแพ้ควัน
แล้วก็ ค่ะแล้วก็กลับมาก็ผมก็เหม็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหรอฮะ
แล้วก็ต้องทำงานด้วย
ครับ
ทีนี้ปกติทุกวันนี้ก็เที่ยวแต่วัดค่ะ
โอ้โหเที่ยววัด
ค่ะ
เที่ยววัดในผมขอแนะนำนะเสื้อต้องใส่มิดชิดนะครับ
มิชิดวันนี้หนูไม่
อ๋อแต่แต่ถ้าอย่างนี้ไปวัดนี่แม่ผมเป็นห่วงหลวงพ่อหลวงพี่นะครับเพราะท่านจะเสียสมาธิในการสวดมนต์ภาวนานะฮะเอาเธอเลือกไปไปวัดเนาะเพราะเทคนั้นเบื่อตั้งแต่สมัยวัยรุ่นแล้วมีแต่คนไม่จริงใจใช่ไหมครับอ่ะ
ไปวัดค่ะ ค่ะใช่ค่ะปัจจุบันนี้หนูก็ไปแต่วัดแล้วก็พาแม่ไปด้วย
โอ้พาคุณแม่ไปด้วยนี่เคล็ดลับถ้าหากว่าจะเจอเจอเนื้อคู่พยายามห่างคุณแม่นิดหนึ่งนะครับเพราะคนอาจจะเกรงคุณแม่ <laughs> อ่ะเธอเลือกไปที่วัดนะครับไม่คนสุดท้ายนี่ทิตีครับเอาละ
ก็ดีครับวัดไทยดอนอยู่ใกล้ๆนะ
อ่ะไทยดอน หลวงพ่อ พระครูพิสารชโลปมคุณนะ
ครับ หลังจากที่เราได้คำตอบแล้ว นะ เรา
แม่ไม้หมายเลขห้าครับ
ลำดับที่ห้า
ลำดับที่ห้าคุณบุญยังบริบูรณ์ครับ ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับ ก็รับรางวัลเป็นเงินสดนะครับจากท่านนายก อ่ะตากล้องครับจับภาพได้เลยครับ และรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งครับ รางวัลนี้นะครับ คณะกรรมการครับเห็นพ้องต้องกันว่า แม่ไม้ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศได้แก่ แม่ไม้หมายเลขสองครับเสื้อสีม่วงนี้นะครับ ครับท่านผู้ชมก็คงจะเห็นตรงกับคณะกรรมการนะครับครับขอแสดงความดีใจด้วยนะครับ และ ชนะเลิศในค่ำคืนนี้ กงครับเห็นด้วยกับคณะกรรมการนะฮะกงอยู่ไกลๆถ้าหากว่ามองไม่ถนัดกงจะมาด้านหน้าก็ได้นะครับ เสื้อเธอเด่นมากครับแล้วก็หน้าตาก็คงจะใช่เลยนะครับค่ำคืนนี้ครับแม่ไม้ในงานประกวดประเพณีวันไหลชุมชนหาดวอนครับการประกวดครั้งที่หนึ่งนะครับผู้ที่ชนะเลิศได้แก่ แม่ไม้หมายเลขหนึ่งเสื้อสีชมพูนี่ครับ อายุเธอสี่สิบแปดปีบริบูรณ์นะครับไม่มีพันธะใดๆทั้งสิ้นทั้งสามีแล้วก็ลูกนะครับไม่มีเลย ฉะนั้นไม่มีเรือพ่วงนะครับคุณหนุ่มๆครับสี่สิบแปดนี่ยังอ้อๆอยู่นะ ท่านนายกครับอยากจะให้เผยความรู้สึกหน่อยการจัดงานประกวดแม่ไม้นี่ดีไหมอยากจะส่งเสริมต่อไหมเรียนเชิญครับ
ดีนะครับเป็นความคิดดีนะปีนี้ใครคิดไม่รู้แล้วก็เมื่อกี้นั่งนั่งอยู่ปีหน้าให้มีพ่อไม้ด้วย
โอ้อะ
ประกวดเสร็จก็เลือกกันไปเลย กลับบ้านเป็นแม่ไม้ก็ได้พ่อไม้ นะพ่อไม้ก็ได้แม่ไม้มีสอทอผมหลายคน
เหรอครับไม่
ที่เป็นไม้อยู่
ไม่สนิทเลยใช่ไหมฮะ
กำลังจะไม้อะไรเงี้ยเมียจะทิ้ง ก็ดีนะครับก็สนุกสนานแล้วก็จริงๆเขาว่าแม่ไม้ก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไรนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะไม้จากสาเหตุใดๆก็
ใช่ครับ
ก็ยังร่าเริงยังอยู่ได้นะครับ
ครับไม่ใช่เธอบกพร่องนะครับแต่ว่าบุพเพสันนิวาสอาจจะครึ่งครึ่งกลางๆ
ใช่ แสดงความเข้มแข็งอยู่
ฮะ
ครับก็สนุกดีครับแล้วก็ผมว่าแม่ไม้ก็มีความสามารถกันทุกคนเลยวันนี้ครับ
ครับ
โดยเฉพาะเจนเล็กเนี่ย เดี๋ยวช่วยไปเล่นตลก
ท่านนายกติดใจ
ชอบนะครับ
ฮะ
ครับก็ก็เห็นด้วยนะครับถ้าปีหน้าก็น่าจะมี
ครับ
อ๋อปีหน้าเมื่อกี้ได้ยินมีประกวดสาวแก่ด้วย
เอาละ
เออก็ดีนะอันนั้นคือยังไม่เคยมี ยังไม่เคยมีสามี หาดวอนไม่น่าจะเยอะนะเพราะว่าสาวสวยทั้งนั้นนะ
ครับแต่เธอเธออาจจะมี
ใช่ไหม
คุณสมบัติเยอะนะฮะที่จะเลือกนะครับเธอก็เลยจะต้องคัดให้ได้ดังใจ
แล้วเดี๋ยวโหวตกันเมื่อกี้เมื่อกี้เห็นคนเขาโหวตกันอยู่อ่ะเมื่อกี้กดโหวตขึ้นมาเนี่ยแล้วพี่คนสีเสื้อชมพูเนี่ยได้ที่หนึ่ง ใช่ไหมเรามีการโหวตเหมือนเดอะสตาร์นะเราไม่ได้อยู่ๆชี้โบชี้เบ้นะ แต่ไม่รู้ใครโหวต นะครับครับก็ยินดีด้วยนะครับกับผู้ได้รับรางวัลแล้วก็ผู้ที่ไม่ได้รับรางวัลก็ไม่ต้องเสียใจเรามาร่วมสนุกกันนะครับ
ครับ คุณระพีพลอยโรจน์เบิกบานนะครับ
ในงานประเพณี ครับ ครับก็เท่านี้แล้วกันนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับขอบพระคุณท่านนายกครับนายกก็ส่งเสริมครับปีหน้าคณะกรรมการชุมชนครับจัดต่อนะครับครับก็เชิญ ทุกท่านครับลงไป